เอา พ่อถ่ายนิวอยู่ นิวหลบมาครั้งนี้มันก็ไม่ได้ถ่ายหรอกนี่แม่มาแล้วแม่ใส่หมวกให้ ใส่หมวกโอ้ยอย่างเท่นี่ โอ้ยายซื้อขนมมาเยอะๆเลย อึบชุบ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  ตามไม่แก <laughs> หน้าเบลอเลย ร้องเพลง
ตะลันตะลันตะลัน
ตะลอนตะลอนตะลอน
ตะลันตะลันตะลัน
ตะลอนตะลอนตะลอน
ตะลันตะลันตะลัน
ตะลอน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 
แม่โทรหาน้าถิ่นก่อน
อ่ะ
ครับ เดี๋ยวแม่โทรหาน้าถิ่นก่อน
แล้วก็ดูจิ้ว
ก็เดี๋ยวค่อยจิ้วๆให้แม่โทรหานะทิ้งกัน พ่อถ่ายอยู่นิวร้องเพลงไปด้วยก็ได้เด้อ
ร้องเพลง
น่ะเห็นไหม ร้องเพลง
ไม่เรื่องอะไร
เออมันไม่ร้อง
ร้องมาพอกันแล้ว เอาแม่ติดแล้ว เออ โทรไปไหน
อะไร